สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดึงข้อนะครับผม เป็นยังไงกันนะครับ จะมีเทคนิคดึงข้อยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเทคนิคดึงข้อง่าย ๆนะครับ สำหรับคนที่ดึงข้อไม่ขึ้นนะครับ รูปแบบการดึงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ดึงยังไงนะครับ ก็ดึงไม่ขึ้นนะครับผม ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นนะครับ เทคนิคง่าย ๆนะครับสำหรับคนที่ดึงไม่ขึ้นนะครับ ให้เราตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าอย่างแรกให้เราตั้งว่าเราจะขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ เช่นแบบให้เราฝืนนะครับว่าให้ขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับผม นี่นะครับ ขึ้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ได้สัก2ทีก็ได้นะครับ ขึ้นมาครับ2ทีนะครับผม ให้มากที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่ได้นะครับ แค่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ2ทีนะครับ ก็หมดแรงแล้วนะครับผมฝึกนะครับ2ทีแล้วก็พักเลยนะครับ แล้วก็ทำเซตไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3-4 เซตนะครับ จนกว่าเราจะหมดแรงนะครับ2ทีนะครับ แล้วก็พักแล้วก็2ทีแล้วก็พักนะครับ ให้ดึงให้มากที่สุดนะครับ พอตอนเราฝึกทำแบบนี้ ทุกๆวันนะครับผมเราก็จะเริ่มดึงขึ้นนะครับ จากที่เราดึงอย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ฝึกทำทุกวันนะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับ พอตอนเราขึ้นแล้วคราวนี้เราสามารถดึงขึ้นสุดได้เลยนะครับผม ลงสุดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นสุดเลยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้ววันนี้ผมวิวฟิบฟับต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ